สวัสดีจ้า เตรียมห่อข้าวไปนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็อาศัยอาหารฝรั่งอีกเช่นเดิมนะคะ ไปเข้างานหกโมงเช้าค่ะ ตอนนี้ตีห้าละจักหน่อยก็ได้เข้างานแล้วจ้ะ อาหารง่ายๆ อาศัยฮอทดอกจ้ะมื้อนี้เป็น จาลาปิโน่นะคะ เป็นฮอทดอกใส่กับพริก อ่า เป็นพริกอัน ที่เขากินกับอัน ตะโก้นะคะ พริกของเม็กซิกันนะคะ เม็กซิโก หน่อยจะทอดจักหน่อย สามชิ้น อาหารเที่ยงก็แล้วโลด บ่ยาก ง่ายๆ มื้อนี้ เฮ็ดงานไกลไกลพี่น้อง ไกลอีหลีเด้ <laughs> ทำงานไกลมาก เพิ่นเด้ มาเบิ่งกันไกลส่ำใด เพิ่นก็เลยอืดอาดยืดหยาดอยู่ เพิ่นบ่ฟ้าวบ่ฟัง แล้วเพิ่นก็สิได้ จี้ประสาทตอนท้ายได้บัดนี้ ทอดให้มันเหลืองจักหน่อยแล้วก็แม่น้อยสิเอาไปอุ่นอยู่หม้องเฮ็ดงานคือเก่าแล้วค่ะมื้อนี้บ่ได้ห่อข้าวนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่อยกินข้าวอยู่บ้าน ห่อกับบักแตงเฮานี่ละ แตงกวาแตงกวา จริงๆน้ำมันนิดนึงก็หอมแล้วค่ะไส้กรอกอันนี้ อย่าไปเฮ็ดไฟแห้งนะคะเฮ็ดไฟแห้งมันจะไหม้บ่แซ่บที่จริงมันสุกแล้วแต่เราทอดให้มันหอมเหลืองซื่อๆนะคะ เดี๋ยวเราก็มาหั่นแตงกันค่ะพี่น้อง หั่นแตงหาน้ำจิ้มก่อนนะ ตัวซอยยามจำเป็นพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มไก่ สิหมดละได้อีกเทื่อนึง ได้ไปหาซื้อมาไว้ด้วยจ้ะ ส่วนอะไอขนมที่จะกินกับกาแฟตอนพักเบรก ก็มีมักกานะคะ ไปเอาที่ทำงาน เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดงานอยู่ในครัวอีกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ทำงานในครัวแปดชั่วโมงเลย ตั้งแต่เปิดยันปิด อันมื้อแลงก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเนาะค่ะหลังจากสู้งานมาในหนึ่งอาทิตย์ เวลาเฮ็ดงานนี่พี่น้องเอ้ยคันว่าวันศุกร์นี่ เออห้าวหาวเด้คันวันจันทร์นี่วุ้ย ล้างแล้วเด้อแตง คันวันจันทร์นี่โอ้ยค้านเบิดเมือง คันวันศุกร์นี่เบิดพลังงานมาแต่ไส มื้อไปเฮ็ดงานวันจันทร์นี่อืดคักอังคารนี่ก็อืดพุธเริ่มร่าเริงพฤหัสแฮ่งสดชื่น ศุกร์แฮ่งสดใสก็ยังว่านี่แหละวิธีของคนทำงานเนาะ มื้อนี้ก็ตื่นขึ้นมามีเวลาก็คุยกับลูกเพิ่นก็เลยส่งมาให้เบิ่งก่อนนะ เพิ่นได้กินนั่น น้ำแดงกับขนมเพิ่นว่าแม่บ่ยากดอกว่าแต่มีเงินอยู่โรงพยาบาลสะดวกสบายหลายเขาย่างขายปานเซเว่น เลยว่าเอออยากก็ซื้อกินแต่แม่ขอเด้อ ห้ามเด็ดขาดก็คืออั่น น้ำโค้กเห็นบ่ก็เลยว่าจั่งซี้น้ำอัดลมต่างๆแม่บ่ให้กินถ้ากินเป็น น้ำแบบอันคือน้ำผลไม้จั่งซี้นะจ๊ะ เพิ่นก็เลยส่งมาให้แม่เบิ่งกับขนมห่อหนึ่ง ก็เป็นกำลังใจค่ะนี่แหละมีแนวสู้มีแนวฮึดเมื่อคืนบีบีก็คุยนำแม่ โดนเติบคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้เฮ็ดเรื่องเฮ็ดงานเรื่องเพิ่นเก่งแล้วเพิ่นสามารถนั่งรถเมล์ อ้อมเมืองอ้อมกรุงเทพไปแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ย้านเพิ่นไปเองผู้เดียวได้ แม่มานี่อยากไปไสสิพาไปเบิดเพิ่นว่านั่งรถเมล์เอาแม่ต่อไปนี้ว่าซั่นเด้ ถ้ามาน่ะต้องมาวันที่หนูลาหยุดได้นะแม่ว่าซั่น หนูจะได้ไปรับที่สนามบินถ้าแม่มาวันหนูไม่หยุดแม่ต้องนั่งรถเมล์มาเองแล้วก็หนูจะฝากกุญแจไว้ที่ ประชาสัมพันธ์ให้แม่ไปเอาว่าซั่นเด้ แม่เลยว่าเออแม่ก็สิไปหั่นล่ะ ซ้อนบ่ต้องเอาไปจะซ้อนไปเอาอยู่หม้องทำงานนะคะ มื้อนี้ใส่เสื้อเฮ็ดงานไปพร้อมแล้วเรียบร้อยเหลือแต่ไปเปลี่ยนไปใส่แต่กางเกงแล้วก็ใส่รองเท้าใส่หมวกคลุมผมจบ แค่นี้ก็พอค่ะทอดให้มันหอมเดี๋ยวเราก็ไปอุ่นในไมโครเวฟอีกรอบนึงนะคะเพราะว่าที่จริงแล้วฮอทดอกพวกนี้มันสุกมาแล้วเพียงแต่เราทอดให้มันน่ากินแน่จักหน่อยนะคะ นี่แหละพี่น้องแห้งใจของแม่ยายน้อยก่อนค่ำสองก้อนนี่แหละ เมื่อยปานใดก็สู้ กินยาเอาค่ะ มื้อนี้ก็กินยา มื้อนี้รู้สึกว่าสิกินยาก่อนไปเฮ็ดงานก่อนครึ่งเม็ดกลับมากินอีกครึ่งเม็ดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะมื้อนี้ ห่อข้าว นี่แหละจ้ะวิถีชีวิต ง่ายๆเรื่องราวของแม่ใหญ่น้อยในแต่ละวันก็อยากมาพ้อพี่น้องก็อย่าจมอย่าเบื่อกันเด้อค่ะมาเฮ็ดข้าวห่อ สู่เบิ่ง ง่ายคักมื้อนี้เรียบร้อยแล้ว เอาไปใส่กระเป๋าเฮาปะ ขออภัยที่ถ่ายให้ดูหน้าตัวเองไม่ได้เพราะว่าใส่เสื้อเฮ็ดงานแล้วค่ะมันจะผิดกฎนะคะ เพราะว่ามันมีเสื้อยี่ห้อของมันที่ห้องเฮ็ดงานนะคะ เนี่ย ทั้งห่อเขาทั้งกระเป๋าทั้งรองเท้าก็ต้องไปจังซี่เลยบ่ว่ากันดอกพี่น้องตีนกับตีนเฮาดอกเฮ็ดจังไหนมันจำเป็นเด้ เขาก็เป็นจังซี่แหละค่ะพวกฝรั่งเขาเจ้ากระเป๋าเป้ใบหนึ่งพร้อมอุปกรณ์เฮ็ดงานคือกันกับแม่น้อยนี่แหละ นี่ เรียบร้อย ไปใส่ถุงเท้าใส่เสื้อก็ไปได้แล้วจ้ะ เสร็จห่อเขาภารกิจในแต่ละวัน กระเป๋าโฮเอ็มเนี่ยคุ้มค่าขนาดพี่น้องเอามาเบิ่งพุ่นนะบรรยากาศข้างนอก นี่ ถนนนี่แหละเป็นอันที่อันตรายแม่น้อยสิย่างจังไดเนี่ยแหละ ปวดหัวกับถนนเป็นน้ำแข็งพี่น้องมันลื่นเลยเลยนั่นมันลื่นปื๊ดอย่างเดียวเลย มองเห็นงานแม่น้อยบ่อยู่ไส แนมเห็นไฟบ่ มึงสิพาไปย่างเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวต้องปิดไฟก่อนเดี๋ยว ถ้าบ่ปิดไฟมันสะท้อนเนาะเฮ้ยจังไหนเดี๋ยวเบิ่งก่อน มองเห็นงานแม่น้อยเด้อพุ่น เห็นนั่นเห็นตึกข้างหน้าบ่ ตึกข้างหน้าแนมไปปุ๊บเป็นตึกข้างหน้าแนมไปข้างหลังมุมสุดของ มุมสุดเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนิ้วซี่นี่ มุมสุดมองเปิดไฟนั่นค่ะนี่แหละมองแม่น้อยสิไปเฮ็ดงาน สี่อยู่นี่ ไกลไกลมานี่เบิ่งเนี่ยระยะทางพุ่นน่ะ จากนี้ไปนี่ที่ล่ะ พ่อใหญ่ว่าฉันไม่ไปส่งเธอนะห่วย ไปย่างให้สันเกาะแหน่มันเป็นขี้หินแต่โอเคอยู่แต่ว่านี่ติมันเป็นน้ำแข็งเป็นด่านไปเลยเด้ค่ะ โอ้ย ระยะทางซ้ำนี่ล่ะมองเห็นงานไกลหลายมื้อนี่ อยู่ซื้อมือนี่เด้อนิวซี่นี่นี่นี่มองไฟเปิดนี่แหละค่ะ นี่แหละโรงครัวโรงอาหารของเด็กน้อย ย่างไปซ้ำนี่ล่ะมื้อนี้ก็ไข่แน่ไปแล้วจ้าหักคืนฮอดพี่น้องคือเก่าคือหลังแล้วบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะกันดอกจ้ายังอยู่นำกันอยู่ซุมื้อซุเว็นคือเก่าแล้วนะคะ คลิปอาจสิมีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็เฮ็ดหยังแน่ในแต่ละมื้อก็นำมาให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละจ้าด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ